สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม ลาวรวมนะครับ เด่นลาวรวมวันอาทิตย์เด่น ศูนย์แปด นะครับมากับ เก้า หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์มาศูนย์แปดครับศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่นะครับศูนย์สอง แปดมาแปดเก้าครับแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสอง หลักร้อยนะครับผม เก้าครับ เก้าศูนย์แปดครับเก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สอง เก้าแปดเก้านะครับเก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสี่ เก้าแปดสอง เน้นนะครับผม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้าวันนี้เน้นหามเลย เนาะ เก้าศูนย์แปดนะครับเก้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้าแปดเก้าก็แน่จริงก็ออกมาเด้นะครับ หลักร้อยมันเด่นที่เก้าเนาะที่จริงไม่อยากจับหามนะครับไม่ค่อยจะจับหวยหามหวยเบิ้ลนะเพราะว่ามันยากนะแต่ถ้าเป็นหวยดิจิตอลหมายความว่าที่มันหมุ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 นแล้วหยุดนะครับตามเวลาอันนี้ก็มีสิทธิ์นะที่จะออกหวยหามหวยเบิ้ลได้บ่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นระบบดิจิตอลเนาะ มันไม่เหมือนกับการจับ หวยลูกปิงปองนะต้องเข้าใจ ทั้งหวยฮานอยนะครับฮานอยที่มีทั้งวันแล้วก็หวยลาวรวมทั้งวันเนี่ยมันใช้ระบบการออกเนี่ยเป็นดิจิตอลเนาะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกเป็นเป็นโปรแกรมนะอันนี้ก็มีการตั้ง ตั้งระบบไว้ได้นะครับจะได้ให้มันออกอะไรเนี่ยแน่นอน เนาะไอ้หวยพวกนี้นะครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวแต่ครับคิดตามเด่นเนาะ โชคดีครับ